สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนกนะคะ ในช่องสีนก Channel นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนก Channel ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาหายายน้อยนะคะ งวดที่แล้วฝันดีมาก ให้หวยมาสี่หก สี่สี่หกนะคะ งวดที่แล้ว แล้วก็งวดนี้ก็จะมาตามต่อให้ท่านผู้ชมนะคะ
มันคืออิหยังมันอายเด้เขาก็แล่นไปแล่นมาอยู่
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ กดติดตามให้นำเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เอาไปเก็บไว้อายพี่เขาไป
เดี๋ยวจะเข้าไปหายายน้อยนำกันนะคะ อันนี้นกนะคะไม่ใช่มดเด้อมีแต่คนสับสนนะคะ
เขาจะส่งลงทีวีนะเขาจะลงไอ้นี่ให้ดู
อันนี้นกนะคะ ค่ะจังใดกะ ไปฟังนำกันเลยเนาะค่ะบัดทางวดนี้ยายน้อยฝันดีอีกเนาะค่ะ
เลขงวดนี้หกย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
หกยังแน่นอน
เนี่ยย่างแน่นอนเป็นหยังคือว่าจังซั่นอันนี้ไผเสียก็ตามบ่เสียก็สร้างแต่ว่า ยายน้อยนี่มีความรู้สึกว่าหกย่าง
ค่ะ
ย่างแน่นอนหกนี่สิเป็นหลักหลักร้อยดินะฮะ
แม่นบ่
อืม หลักร้อยเด้หน่วยสิบแม่นบ่โอ้ย
หลักร้อย ครับ
บ่แม่นเว้าผิดสิอยู่หลักสิบ
หลักหน่วย หลักสิบ
อ๋อ
เออสิอยู่หลักสิบติหลักหน่วยสิหาหยังมาใส่เลยก็ได้เจ้าเป็นหยังคือมั่นใจเพราะว่ามีคนบอกแล้วบอกในฝันนี่น่ะบาดพ่ออีหลียายน้อยยืนอยู่แม่นบ่
ครับผม ครับ
ค่ะ
มีมีมีเสียงคนหนึ่งที่บอกงวดก่อนน่ะบอกอันว่าสี่หกกับว่าเมมสี่อันนั้นน่ะนะฝันเออเออจำได้บ่
อ๋อจำได้อยู่ครับผม ครับผม
มันสิทำนายฝันมันสิสี่สี่หกแม่นบ่ที่
ครับครับ
ค่ะ
ป้าบอกให้เจ้าฟัง
ครับผม
งวดนี้ป้าฝันว่าเขามาบอกผู้เก่าแล้วมาบอกว่า เจ้าซื้อยายน้อยบ่เพิ่นเอิ้นซื้อเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
อันป้าก็เลยว่าแม่น บาดเขาได้บอกว่าเจ้าไปยกผ้าเข่าไปถวายพระในความรู้สึกว่าแม่นพระที่ย่างมาบิณฑบาตนะแม่นะฮะ
อืม ครับ
พอดีป้าเลยย่างไปเขาก็เลยบอกว่าถือผ้าเข่าแล้วเขาเลยบอกว่าสังเกต
อืม
จ้ะ
สังเกตในผ้าเข่าที่เขายกไปถวายพระพุทธน่ะ
ครับ ครับ
มันมีหยัง
ค่ะ
อยู่ในผ้าเข่าป้าเบิ่งน่ะมันสิมีแก้วใบหนึ่ง
อ๋อ
มีถ้วยสมัยโบราณถ้วยกระแลงกระเบื้องน่ะใบหนึ่งเท่านั้น
ครับครับ
ค่ะ
เออ บาดนี้เขาก็เลยบอกแซงออกมาว่า แซงออกมาว่า ให้ขึ้นสูงให้ลงต่ำเน่อาสิย่างซื้อหลายมันไหม
<laughs> ให้ขึ้นสูง ให้ลงต่ำ
เออ เออ
เลยสิย่างซื่อหลาย
ท่านผู้ชมก็ คิดเอา
อ๋อแล้วงวดที่แล้วแม่ถือหลายบ่ครับสี่สี่หกแม่แม่บอกอยู่
ถึกลูกสาวถึกสิบสี่ล้านเกาหลี
ที่ร้านเกาหลีก็
สิบสี่ล้านวอน
เออ เออสิบสี่ล้านวอนเออ
สี่ล้านวอนปาดแม่ถืออยู่บ่
กะคูณเอาสองหมื่นเก้าแม่ตัวแม่ก็ถือแม่ได้อยู่ห้าหมื่น
สี่ล้านจักบาทแม่สองแสนกว่าบ่
สองแสนกว่า
ประมาณสองแสนกว่าเพราะว่ามัน
สองแสนกว่า
สองหมื่นเก้าสองหมื่นแปดมันว่าเงินเกาหลีเขาก็หาร
จ้ะ
เพิ่นอยู่เกาหลีบ่ครับ
เข้าไป จ้าเพิ่นอยู่เกาหลี
อ๋อครับผม
บาดนี้แต่งวดนี้ลูกสาวก็ฝันว่าคือจังในความรู้สึกว่ามีคนบอกว่าเลขงวดมันสิออกสองสี่คือมันสิตัวบ่ลูกสาวว่า
ครับ
จ้า
ค่ะ
ป้านั่นว่าคันบ่แม่นสองสี่กับสองสามสามสองลาง
จ้ะ
ความคิด
อ๋อครับผม
ป่านในพอดีเว้าความฝันของเจ้าของต่อเนาะก็เลยยกผ้าเข่านี่ไปถวายพระไปฮอดแทนที่สิแม่นพระห่มเหลืองกลับเป็นพระพุทธรูป
ครับผม อืมครับ
อืมค่ะ
เขาเลยบอกว่า ขึ้นสูงลงต่ำเฮาก็เลยนั่งลงเฮาก็เหลียวเบิ่งเอ้าว่าซั่น
ขึ้นสูงลงต่ำ
เฮาก็เลยสะดุ้งขึ้นน่ะแม่นะหัด
ครับผม
ขึ้นสูง
บัดนี้ในความรู้สึกเฮานั่นอยู่ในพระถาดมีแก้วใบหนึ่งแม่นบ่เฮาว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นพระวงกลมอะถาดมันเป็นวงกลมกับแก้วเฮาว่าสิหกศูนย์หรือเก้าศูนย์บ่
ครับ ครับ แม่นบ่
เอาแม่นบ่เอา
หก ศูนย์เก้าศูนย์ติ
อืมแต่ว่าคือข่อยบ่
อืม ครับ
คันเลขสามตัวนี่พระพุทธรูปมันสิแปลว่าอิหยังพระมันเป็นพระเก่าเด้
พระมันเก้าแม่นพระเก้าครับผม
ป้าว่าเลขสามตัวนี่เด้อในความรู้สึกของป้าป้าสิซื้อเก้าศูนย์หกหรือหกศูนย์เก้า
ครับ ครับ เก้า อ๋อ กลับไปกลับมา
เออกลับไปกลับมา
ค่ะ
กลับไปกลับมาเด้
บัดคันว่าเป็นล่างนี่เฮาสิลงล่างบ่
ครับ
หรือจั่งใดก็แล้วแต่เอฟซีของพระหัตถ์สิ
เก้าศูนย์หก ครับผม
ซื้อ
ครับผมครับ
อันนี้ความคิดส่วนตัวของยายน้อยงวดนี้ยายน้อยสิเล่นตัวนี้
ครับผม เก้าศูนย์หก
อืม
กลับไปกลับมาเอา
กลับไปกลับมาเอาล่ะข้างล่างน่ะคันเขาบอกว่าเลขมันสิมาต่ำหรือสิมาหลักนี่เฮาก็หรือสิจั่งสิบอกเก้าหกศูนย์บ่
อ๋อ อ๋อ เก้า
อืมเนาะ
แล้วก็ซื้อเก้าหกหกเก้าจั่งซี้บ่
หกศูนย์เก้าศูนย์หก
ศูนย์เก้า
ครับผม
นะหัดอันนี้
หกจั่งซี้ก็ได้
แม่น
อัน
เนาะ
ครับผม
นี้ความความคิดของยายน้อย
ครับผม
จ้ะ
เออ
ก็เก้าหกหกเก้าเนาะ ศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์
อืม อืมแต่ยายน้อยว่าหก
แล้วก็ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
นี่ยังแน่นอนเด้
แม่นบ่แม่
อืมยายน้อยว่ายังแน่นอนไผสิว่าจั่งใดก็สร้าง
หกยังติ
อืมนะ
ยัง
อืม ครับ
ผู้ใดสิว่าไปเบิ่งโลดเลขคำนวณที่เบิ่งนะหัดเบิ่งโลดเจ้าสิว่าโอ๊ยสิแม่นความยายน้อยบ้านบงว่าเด้ข้อยอาจจะบ่เก่งแต่ว่าข้อยก็ถูกอยู่ตลอดคือกันหวย
ครับผม ผมก็ ผมก็มีหกอยู่ งวดที่แล้ว อ่า ถูกจักบาทครับผม
ได้ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อืม
กั้นบ่ จะจ่ายเต็มบ่
กันแล้วเนาะ
จ่ายบ่เต็มบ่
จ่ายครึ่งเดียวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อคือกันครับอยู่บ้านเนาะครับเนาะจ่ายบ่หลาย
อืม
แต่มื้อ
ยายวิทย์น่ะนะหัดเพิ่นว่าพวกเจ้าบ้านบากเอาเบิดเลขเพิ่น
ครับ แม่น
บัดตอนสุดท้ายเจ้ารู้จักบ่ว่าเลขเงินเหลืออยู่สี่หมื่น
พู้นน่ะ เลาบ่ขาย
บัดเรามาหาข่อยมื้อก่อนนี่แล้วว่าป้าก็เลยว่าเจ้าย้านข่อยบ่มีเงินจ่ายเจ้าบ่ป้าว่าจั่งซี้เจ้า
อือ
อ๋อ
เป็นหยังคือบ่ให้ข่อยเพิ่นว่าพวกเจ้าซื้อเบิดแต่ต่องวดเพิ่นน่ะเราบอกข่อย
หือ
แม่น แม่น
แม่นบ่
แม่น แม่ผมซื้อแต่ต่องวดพู้นแหล้วครับ
อืม อันมื้อนี้เรางวดนี้เราทันได้มาหาป้าดิเราสิมาถามเลขนำเฮาซะเกินดิเรา
อืม
จ้ะ
อ๋อ <chuckles> อ๋อ
สิมาถามตลอด เราก็ถูกแม่ใหญ่อันนี้ผู้ที่เสกเลขกับ
จ้ะ
ครับผมแม่น
บ้านเจ้าน่ะไปตุวิทย์น่ะ
ๆเห็นอยู่เห็นอยู่ครับผม
อืมนั่นล่ะ
อืม
แต่งวดนี้เราบ่ทันได้มา
ลุงน้อยมากราบมาเขียนแหน่ เขียนให้แหน่แม่ บ่รู้ว่าเก้าศูนย์หก
เนี่ย
เอ้า เขียนนี่ล่ะ
มือบ่ว่างนิสัยแม่น้อยเขียนให้พร้อมนะ
เออลุงน้อยเขียนให้พร้อมเนาะครับเนาะ ทางบ้านนี่ก็ตั้งเป็นแนวทางผมเนาะ
เก้า เอาเก้าหกศูนย์ก็เนาะบัดนี้ก็
ก็ ผิดถูกบ่ว่ากันครับผม ทุกอย่างมาที่ถ่ายทำเนาะครับเนาะมันเป็นแนวทางครับผม
ถอยแม่สิเขียนให้เพิ่นเก้า ศูนย์หก
ก็ให้
หก
นี่ครับผม
ศูนย์
แม่น้อยกำลังเขียนเนาะครับ
เก้า นี่เด้อจ้าเด้อเล่นเอาบนล่างเฮ็ดเอาบ่ได้หวงดวงไผนั่นก็คือ
อืม
กลับบ่
ชัดแม่อันนี้
ชัดอยู่ชัดอยู่
อืม
อ๋อหกประหกสามประตูงงแม่
จ้ะ
อืม
มันต้องเล่นหกประตูบ่
เออเออก็ก็แล้วแต่จังซี่นะนะฮะ
ครับผมบนล่าง กลับเอาเนาะอ๋อ
กลับเอาสองตัวก็กลับ
กลับเอา
อืมกลับเอากลับเอา
เอาเนาะ
ครับผม
เก้าหกศูนย์หก
โลดจ้ะกลับเอาโลดเด้อ
ครับผม
ศูนย์เก้า
เพราะว่ายายน้อยก็ถูกมาตลอดละปีนี้
ครับผม
จ้ะ
ก็มีเว้นอยู่สองงวดสามงวดเพราะว่ามันแพ้พ่อใหญ่ล็อกเด้
<laughs> แผลพ่อใหญ่ล็อกเด้อ
ครับผม
เออ
แผลบ่ล็อกนี่ก็อื
เออโอ๊ยต่ำแล้วเนาะ
ม ค่ะ
อืมออกยังไงแม่ต้องงานออกเก้าอันนั้นก็เก้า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 เจ็ดเนาะป้าเก้า
อืมเห็นบ่
เก้าหาโตนะ
อืมเก้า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 เจ็ด
วันนั้น เออ
ป้าถือสามตัวข้างหน้าเด้เพราะว่ามันอืม
เก้าสามโตนะ
ตองเก้าหั่นบ่
เออ
<laughs> ก็ยังก็ยังซื้อตองเก่า
ก็ยังถือ บัดนี้เก้าเจ็ดน่ะเก้าเจ็ดน่ะมันเลขประจำประจำตัวอยู่แล้วรถเพราะว่าหมูอ้วนมันสิมักบอกทะเบียนรถเก้าเจ็ดหกแม่นบ่
อ๋อครับผม
งวดที่ออกเก้าหก
ครับ
เจ็ดหก
ครับ
ที่ผ่านมาไวๆนี่มันก็ออกเด้เพราะว่ามันก็บอก
แม่นอยู่ครับ แม่น
แม่นบ่ล่ะมัน
อืม
ครับ
ก็บอกมันรถคันนี้มันสิออกตลอดจังซี่นะเอาเอฟ
หมูอ้วน
ซี สวัสดีคร
สวัสดีครับก่อนัเร็วสวัสดีครับ
บ กินไหม
เอ
อ๋อ
แอปเปิ้ล
รอเถอะวะ
อ
เออ
เออ
อันยองไหนเร็ว
อันยองอันยอง
อันยอง
อันยองอาเจโยเทกูไอ
อืม
อืม
ฟอร์มเทกู
อันดังยากู
อืม
โง่เก่งเนาะ
น่ารักนะ
เออเว้ามันอายพวกตัวท่านได้เรื่องซื่อ
จ้ะ
ครับผม
อย่าได้ปลาในเด็กเจ้าของอย่าแพงหลายบ่บอกไผดอก
เดี๋ยวจะให้ดูใจเย็น
อืมบ่ต้องไป
เนาะ
ว่าคันได้ไปจะไปซื้อลอตเตอรี่ว่าสิไปสว่างมื้อนี้
เอ
ครับ
สิ
อ
ผมครับ
ไปต่ออันนั้นสิไปต่อได้ก็บ่ยากดอกท่านผู้ชมเอ
ผมจะลงคลิป จะล้งคลิปมือมือลองสองสามมือที่ลงคลิปเพราะว่าลงไปเรื่อยเขาจะจะต้องบอกแม่ก่อนจะลงต้องถามกันก่อนแม่ไปเที่ยวไหมแม่ผมไหมอืมก็เดินสกาวไปเที่ยวอยู่เลย
ย บ่ บ่
ครับผม
เชียงคาน
บ่เขียนให้ป้าโลดป้าบ่ได้ไปลงอิหยังคือเจ้าฮู้นี่ล่ะเปิดๆว่าอันใดนะข้อยสิบ่ว่าสิไปเซอร์สภาพไปต่อทะเบียนเสียภาษีรถ
เชียงคาน อ๋อ อ๋อครับผม
อันพ่อเฮาข้อยก็สิซื้อไว้จังซี้สิไปซื้อเลขเจ้าของพร้อมนั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะนั่นเด้
อ๋อนี่ครับคนมากนะครับผม
เออมาเจอกันแล้ว
นกชาแนล มาแล้วมดชาแนลครับผม
เข้ามาเลยหนู
ค่ะ
นี่นะครับเนาะก็มาถ่ายทำเป็นแนวทางครับผม
เออ
เนาะ
ก็ผิดถูกดูแลกันครับก็เป็น
เออ
เป็นแนวทางเนาะ
แนวทางให้กัน นะครับก็
จ้า
แม่น้อยงวดที่เท่าใดแล้วหกบ่งวดบ่หันงวดนี้เจ็ด
หกหก เจ็ด
แม่นบ่
อ่าแม่น
เจ็ดงวดอ๋อ
งวดนี้เจ็ด
ครับผม
ลูกสาวก็ได้หนักคักอยู่ล่ะแต่ว่าเจ้าของบ่มีหอกแทง
ครับ
มีอยู่แต่ว่าก็บ่อันนั้นแต่ว่าเฮามั่นใจดีนะหัดข้อยเว้ากับเจ้าแล้วน่ะ
แม่นแม่น
ข้อยเว้าคุยกันแล้วกับเจ้านั่น
แม่นสี่สี่หกกับเอ่อสี่สี่แปดเนาะงวดที่แล้วครับผม
อือ อือ เออนั่นล่ะข้อยข้อยมั่นใจข้อยไอ้มด
คือซื้อคือซื้อหน่อยแท้กัน
เขาบ่ขายให้เห็นบ่แม่วิทย์เพิ่นว่ามีแต่ว่าผาหัดเอา
<laughs> บ่ต้องเฝ้าต้องเฝ้าซื้อก่อน
บ่แม่นนะหัดเจ้าต้อง
เอา หมดว่าเพิ่นแห่งได้ฮอดสิบหกพุ่น
เออบ่
หมดว่าสุดท้ายหมู่
เจ้าฟังข้อยเว้าให้ฟัง เลขบ้านบงนี่คันบ่วันที่สิบสี่กับสิบห้าเขาบ่ขายโปรดรับรู้ไว้
นั่นบอก บ้านผมขายเนี่ย
เลยบ่ขายบ่ขายบ่ขายเป็นจังได
บ้านบ้านผมขายเหรอ
ซื้อเจ้าใดไปซื้อเจ้าน้ำหมดไปซื้อเจ้าน้ำหมดเลขออกมาซื้อเลย
ก็บ่ขายถามไปหมดโลด ถามไปหมดโลด <laughs> เจ้าถามเขาเลย
อืม ครับ
บ่แม่นว่าโอ๊ยเลขออกแล้วจังจังซั่นจังซี่บ่แม่นนะหัดเขาสิขายสิบสี่
อ๋อ
สิบห้า
ครับ
สิบหกสามมื้อ
เอา ก้อนนั้นนั่นบ่ขายบ่
บ่ขาย
บ่ขายเลย
โอ
บ่ขายแต่ไป้ซื้ออยู่สว่างร้านข้างธนาคารไทยพาณิชย์นั่น
อืม
ที่เป็นหมู่เพิ่นเป็นหมู่กันกับพี่เขยอยู่เฮียนน่ะ
ครับ
เขาเลยว่าแม่วันที่สิบห้ามาซื้อเที่ยเดียวเลยสิซื้อหลายปานใดเอามาเลยเงินเขาว่าเดี๋ยวนี้เขาขาย
จ้ะ
เฮา
เลขหุ้น
เฮาไปซื้อได้เด้
ได้ได้
แม่นเพิ่นว่าไป
ร้านใด
ค้างเฮากสหมดซื้อได้เบิดซุเจ้า
บ่บ่บ่ได้ไปธกสไปร้านไทยพาณิชย์
บ่เออเออไทยพาณิชย์บ่ดอกผิด
คนรู้จักกันผู้ชายเป็นบ่นานั่น
แม่น ผู้ชายหัวจักฮอดกับเจ้แม่น
อันนั้นน้องน้องเขายายน้อยนั่นเจ้เพิ่น
แม่น หัวจักกัน
เออ
ไปยามใดเพิ่นก็เขียนให้ตลอดเลยเด้
อืม
จ้ะ
ครับ
ไปมื้อนั้นรถว่าใกล้มื้อเด้อว่าซั่น
สุดท้ายนี้นะครับเรื่องของการ
แม่นบ่
ให้ทุกท่าน
ขนาดเอา
ได้บ่หกหนึ่ง
ทุกคนครับผมร่ำรวยเงินทองครับผม
ลูกสาวได้อยู่
คลิปนี้
ลูกสาวได้อยู่
พี่โอได้อยู่อยู่เกาหลีก็ได้
โอ้โห
ผม
สิบสี่ล้านเกาหลี
ก็บอกแต่ว่าซื้อในเด้อสองศูนย์ก็บอกว่าบ่ซื้อในเด้อ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม
สิบหกเสีย ก็เป็นตาไปจัดอยู่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สีนก Channel แน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะขอให้ท่านผู้ชม
เอายังว่า เลขไอ้ไข่ยังว่าศูนย์ศูนย์หกนกหนึ่งกับหกตัวเดียวกันเขาก็ยังบอกกับตัวเว้าว่าเอา
โชคดีนะคะร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะ
ย่าน้อยเว้าบ่ย่าน้อยบ่ได้ปิดบังเด้
แม่น
มื้อนั้นนัด
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ยายว่าจุดธูปเพราะได้อิหยัง